โอ้เด็ดส้มอะไร
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะสุผู้ทุกคนมื้อนี้ก็มากินข้าวนำกันพ่อแม่พี่น้อง มีตำบักหุ่งคือเก่าแล้วก็ปิ้ง อันปลาดุกเนาะปลาดุกย่าง กับตำบักหุ่ง ไก่ทอดไข่ต้มพ่อแม่พี่น้อง มากินข้าวเที่ยงนำกันนะครับเด้อพี่ๆทุกคนเนาะ มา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 คำแรกแห่งมันข้าวก็ร้อนๆพ่อแม่พี่น้อง เต็มติ๊บพุ่นนะ
เออซีรีส์นะ
เพิ่ง นึ่งข้าว
มาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นไป
หากันนึ่งข้าวสุก
ไปถามไป
มาเบาๆไหลห่างๆนะครับเด้อเนาะมาจวดคำแรกแห่งมัน
เลย
ตำบักหุ่งคือเก่าพ่อแม่พี่น้องยามเที่ยงอืม
เออซีรีส์เอ้ย
อืม ตำเองแซ่บเองแซ่บไปที่พ่อแม่พี่น้องครับ
พวกพวกเราก่อนซีรีส์
ผักบุ้งก็เก็บมาจาก กรอบๆ
เออ
อืม
โอ้ โอ้บอกพริกเนี่ยละ
มานำกันเด้อครับเด้อข้าวเที่ยง
เด็ด
วันหยุดเนาะ
เดี๋ยวเราแบบกับ กลัวรอด
ปลาดุก
อ่าเป็นที่แบบซ้อน
กับตำบักหุ่งปลาดุกหน้าแล้วพ่อแม่พี่น้อง
เนี่ย
ฮะ
เดี๋ยวนะตัว
เหมือนปลาดุกพันธุ์นะครับเด้อ
เดี๋ยวแก
ปลาดุกซื้อมาแต่เมื่อวานนี่แหละ
เห็นว่า เดี๋ยวโมจะไปพูดสิบเอ็ดโลจะซื้อเนี่ย ทุกอย่างที่มันซื้อไป
เดี๋ยว เดี๋ยว
เลย
เดี๋ยว
ทำยังไง
เดี๋ยว
ว่า
หรือไม่พากันไปแล้วเราจะไปเองเลย
อืม
ไปใส่
หอยแล้วบ้างงมหอยแล้วบ้าง
ไปที่เดียวผมว่าไป
เอ๊ะ ไปไป
ฮ้อนพ่อแม่
ไปหา
คือ
ไปคลองหลวงมันไม่ใช่ของของคนที่
โอ้ย
ไข่ต้ม
ไม่ใช่ที่เรา ราชการ
ตำบักหุ่งมันต้องเผ็ดบ่เผ็ดบ่แซ่บพ่อแม่พี่น้อง
เลยเรื่องสกลวัฒน์อะ เมียไม่แห้งงานเบียร์เก้าเลย
อาหารบ้านเฮา
เบียร์เก้าเราเลิกไม่ได้เนี่ย
ตำบักหุ่งแกงหน่อไม้เนาะ
บริแต่ง เดี๋ยวแจ้งคนแรกก่อน
อาหารบ้านนา
ให้เสียไป
ตำบักหุ่งปิ้งไก่ปิ้งปลาเพราะฉะนั้นล่ะพ่อแม่พี่น้อง
ดาราที่รู้ว่ามือดาราที่ไหน
กินอะไรเลย เย่ จ้า ไอ้ซอส ไอ้ซอส
ถ่ายคลิปอยู่แป๊บนึง
ออกไปก่อน
มาจุดตรวจน้ำกันพ่อแม่พี่น้อง ไข่ต้มคือเก่า เผ็ดคักพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อมาเด้อ อาหารตอนเที่ยง คักคัก กินอย่างใดก็แซ่บคือเก่าพ่อแม่พี่น้องตำบักหุ่ง ไม่ต้องว่า เมา ครับครับ ช่วงวับแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตำบ่หลายเนาะกินผู้เดียว ตำหลายก็มันบ่เบิด กินอีกแล้วขนาดบ่ได้ไปทางมันร้อนออกข้างนอกบ่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตรงหน้าบ่ได้ร้อนขนาด เอา ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเด้อเนาะก็ขอขอบมกขอบใจหลายพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวสอน Family นะครับเด้อบ๊ายบาย